เมื่อเราเข้ามาใน Google Classroom แล้วนักเรียนเข้ามาในห้องแล้วนะคะ ให้เราเลือกที่ 3 ปุ่มด้านล่างนี้กดเลือก นะคะ ไวท์บอร์ดจะอยู่ด้านบนสุดให้กดคลิกนะคะ แล้วเรากดเริ่มไวท์บอร์ด พอเรากดเริ่มไวท์บอร์ดเนี่ย ข้อความมันจะเด้งไปในแชทกลุ่ม แล้วก็บอกนักเรียนว่านักเรียนคลิกไปที่แชท นะคะพอนักเรียนคลิกไปที่แชทโปรแกรมก็จะขึ้นมาที่หน้าจอแบบนี้ให้กับนักเรียนนะคะ ก็คือ นักเรียนก็จะเลือกลงมาอันที่ 2 3 4 5 อันที่ 5 ก็จะเป็นเพิ่มรูปภาพให้นักเรียนคลิกเข้าไปที่เพิ่มรูปภาพ นะคะ นักเรียนก็เข้าไปเลือกดูรูปภาพที่มีในไฟล์เนาะ สมมติมีในไฟล์นี้แล้ว ก็กดคลิกเข้าไป นะคะ รูปภาพก็จะขึ้นมา ซึ่งรูปภาพนี้สามารถย้ายได้นะคะ หรือว่าจะขยาย ใหญ่หรือจะให้เล็กลงก็ได้ เวลานักเรียนหลายคนลงรูปภาพ ภาพมันก็จะซ้อนกันเนาะ เราก็บอกนักเรียนว่าให้ขยับ ให้เคลื่อนย้ายได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการฝึกให้นักเรียนลอง โพสต์รูปเนาะลงในกรณีที่ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ หรือทำ Presentation โอเคค่ะ ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ